สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Farland Story ภาค สอง ดินแดนอันไกลโพ้นภาค สอง ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Farland Story ภาค สอง ดินแดนอันไกลโพ้น ภาค สอง นี่เป็นเกมของเครื่องซูเปอร์แต่ผมได้เอามาลงในมือถือ แล้วถ้าใครอยากจะ เล่นยังไงก็ลองเข้าไปดูใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า Takoda ข้างในมันจะมีคลิปนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ พิการมากๆด้วย แล้วก็ ตอนนี้เป็นตอนที่ ยี่สิบสาม แล้วก็ M A N G A P D F เว็บนี้เป็นเว็บการ์ตูนญี่ปุ่นจ๋านะครับ ใครชอบก็ลองเข้าไปดู แล้วด่านนี้ ผมจะขอกด speed หน่อย คือ ไม่ใช่บอสใหญ่นะ แต่ตัวนี้ก็ตายง่าย แล้วตัวพวกนี้เลเวลเท่าไหร่ยี่อ่าเลเวลสิบสี่ <coughs> ขอโทษครับ ผมจะเลือกไป คือถ้าเรามาอย่างเงี้ยแล้วแบ่งสองฝั่งเลยอะไรเงี้ย มันจะต้องตาย คือ ผมมีแค่สองตัวไงที่ต่ออ่าฆ่าศัตรูได้ง่ายๆนะ เนี่ยมีแค่สองตัวนี้ที่เดินไปเนี่ย เนี่ยสองตัวนี้ นอกนั้น คือตัวอื่นมันมีประโยชน์ไหมก็มีประโยชน์ คืออย่างเอาไปให้ตาย ข้างหน้าศัตรู เขาจะ ไม่ไม่สามารถข้ามตัวเราที่ตาย มาได้นะ แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้สำคัญว่าจะต้องใช้ยังไง แต่สำคัญอีกทีจะสำคัญเพราะ ด่านที่ ยี่สิบสามมั้ง เนี่ยแล้วพวกนี้จะต้องเดิน เดินตามอ่า นักเวทนะครับ นักไอตัวพาฮิวเนี่ยจะมีตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วฟารี่ไปไหนไม่รู้ มันหายไปเลย แล้วไอตัวนี้นะ คือเดินช้า ก็แทบจะไม่ได้ใช้เลย แล้วตอนสุดท้ายก็จะหายไปด้วย ตาย ทีเดียว <laughs> เออ ช่างมัน ช่างมัน ต่อไปก็ตัวนี้ ยิง เลือดเยอะนะ เห็นป่ะ คือด่านเนี้ยมันยังไง มีสองตัวเนี้ยที่ผมใช้ตีศัตรูนะ มีตัวนี้ตัวหนึ่ง เอ้ยต้องไปเลย เป็นเลยนะ ทีเดียวจอด แล้วเวลขึ้น ขึ้นแบบเยอะมากอ่ะ คือ อ่า มังกรที่มี อ่า ตัวขี่อ่ะ บอกได้ในเกมนี้ อ่า มันจะแข็งมากนะ ก็คือตามเนื้อเรื่องเขาอะ แล้วก็ monster ก็ไม่เดิน เดินผ่านไม่ได้นะตรงนี้ แบบจะมาตีตัวเนี้ย อะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ใช่นะ ไม่ได้นะ ห้าม ห้าม แล้วถ้าเราไม่ตีศัตรูจะได้อะไรไหม ก็ได้นะ แต่ผมอาจจะฆ่าให้หมด เพราะว่ามันจะได้มี อ่า ดูก่อน ดูก่อน มันจะได้มีภาษีเยอะ เวลอ่ะ พูดง่ายๆ เวล เวล เนี่ยพวกนักเวทก็ดี เดี๋ยวฉากต่อไปต้องใช้ เพราะว่าเอาตัวที่ตีใกล้อะ ไป ไป อ่า ไปตาย เออ เนี่ย เขาก็ไม่ตีตัวนี้ แต่ตัวนี้แข็งเหมือนกัน เห็นป่ะ ตอนนี้เลเวลสามสิบกว่าใช่ไหม แต่เราอ่ะจะเล่นให้ถึงห้าสิบเลย ก็เพราะตีมอนนี่แหละ ตัว ตัว ไอ้ตัวธนู อ่า ตีไม่ดีเราก็ต้องใช้ตัวนี้อย่างเดียวนะ เนี่ย โห เห็นไหม เราเดินแค่เนี้ย ตัวเดียวพอ ถ้าโดนก็โดนมานิดหน่อยยังไม่ตายแต่ถ้าตัวอื่นน่ะ ในทีมเราอ่ะ คือมันตายเลย <laughs> มันตายเลยนะ อือหือ โอเคตัวนี้ก็ได้ ตอนนี้นี่เห็นป่ะเป็นไอ อ่าเลือกเป็นอย่างเงี้ยมันจะตีไม่ได้มั้งเดี๋ยวดูก่อนใช่ป่ะ อ๋อยังไม่ได้เปลี่ยนอาวุธนะ คือ ถ้าด่านต่อไปอ่ะผมจะใช้พวกฟันดาบไปตายใช่ไหมแล้วก็ ล่อเดินมา แล้วก็ยิงไอ้พวก อ่า skill นะ เพราะที่จริงก็ฆ่าบอสไปเลยก็ได้ถ้าแบบเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ไม่อะตีลูกเขาหมดก่อนนิดนึง เพราะว่าผมเล่นมาแล้วรอบนึงก็ test test คือเล่นใหม่ๆก็ไม่รู้แล้วถามมาหาถ้าถามว่าไอ หาไอยังไง คือใน YouTube อะไม่มีให้ดูนะภาคนี้มันมีแต่อ่าตอนสุดท้ายอย่างเดียว ตัวอื่นก็ยังจะเดินไปก็ได้แต่คือผมเดินแค่ บางตัวเนี่ยให้มันเดินมาใกล้ๆหน่อย เพื่อที่จะ ได้ เรียกใช้เวลาจะใช้ โอเค ไปเลย ทุกตัวในในแผนที่อ่ะ เจอตัวนี้ตีนี่แบบสะดุ้งหมดอ่ะ ตัวอื่นก็ยืนเฉยๆ โดนโดนไม้ อืม โอ้โห ตายไปครั้งแรก ถ้าอย่างนั้นก็ต้องรีบเข้าไปช่วยเลย ใช้ไอ้ธนูยิงอ่ะ ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่านะครับ แต่รอบหน้าเนี่ย ถ้าเราชุบแล้วเขาฟื้นเนี่ย มันจะต้องเจอกับเรานะ แต่ถ้าเราจะใช้ตัวไหนสักตัวไปช่วย ชุบเขาอีกทีจะได้เดินเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้หลายแบบเนี่ย เห็นป่ะ รอบหน้าต้องตายสักตัวแล้วล่ะ ยังไม่รู้ว่าตัวนี้จะตาย เห็นป่ะ ตัวนั้นตายไม่เป็นไร ตัวชุบเรามาเกือบหมดแล้ว สามตัว เห็นป่ะ เราไม่ได้ผีผามเดินไปแบบรีบรีบรีบเข้าไป คือเดินรีบรีบอ่ะ มันก็ดี มันเร็ว มันเล่นแป๊บเดียว แต่ถ้าตายมาอย่างเงี้ย เวลาชุบอ่ะ เราจะต้องแบบ คือทั้งทีมมาของเราอ่ะ มันอ่อนกว่ามอนไง มันมีตัวแข็งตัวเดียวเอง แล้วมันก็จะตายเดินไปก็ แล้วเดินมาชุบทำไม ผมคิดว่าจะเดินชุบไปเรื่อยตอนโถตีมอนอยู่อะไรอย่างเงี้ย วิวอัพ เวลาเสียงมันดังขึ้นอ่ะ ติ๊งนั่นแหละเราเดินลงมาข้างล่างหน่อย เขาไปข้างบนเดี๋ยวมันมาตีขึ้นมาโยง <coughs> ขอโทษครับ พอเรา เล่นมาก่อนที่เราไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรา เข้ามาเล่นจริงๆอ่ะผมก็จะเล่นแบบ ใช้เวลาน้อย ใช้เวลาน้อยนะ ที่จริงมันไม่ได้ง่ายอย่างนี้นะ ถ้าใครมาเอาตัวมาเล่นแล้ว อ่า เดินไปแล้วก็ จะฆ่ามันได้ง่ายไม่ใช่นะ มันต้องมีความรู้ <laughs> แหมเล่นแค่นี้ต้องมีความรู้ด้วย คือมันไม่มีเท่าไหร่อ่ะแต่แค่ว่า อ่าเราก็ต้องดูอ่ะเวลาเล่นเกม อ่าหลายๆเกมเกมภาษาเกมอะไรอย่างเงี้ย ถึงผมอ่านไม่ออกอะไรไม่ออกนะแต่ผมก็ ต้องสังเกต นะสังเกตสังเกา มันประหยัดเวลาไปเยอะนะครับเวลาที่ผมเล่นเนี่ย คือผมประหยัดตรงที่ว่าไม่ต้องเดินไอ้พวก ม้าเม้ออะไรแล้วอะ เนี่ยดู เป็นไงเลือดอย่างเยอะนะแต่โดนฟันอ่ะอย่างแรง อย่างแรงนะครับ พวกตัวเนี้ยมัน อ่อนกว่าพวกที่ถือขวานมาตีผมเมื่อกี้เนี้ย พวกนี้เหมือนตีไม่แม่นอ่ะ <coughs> ขอโทษครับ คือมันมันตีไม่แม่น ถึงเลเวลมันจะเยอะกว่าก็เกมนี้แบบผมว่ามอนเลเวลเยอะกว่าน้อยกว่าไม่ไม่กะไม่ต่างกันนะ แต่คือ เราต้องดูเองอ่ะ เห็นป่ะโดน แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวง โอ้โห ไม่มีใครไปถึงไง คำเลย เนี่ยไอตัวฟ้าเนี่ย มันมีท่าที่ อ่าไม่ใช่ท่า มันมีอาวุธที่ผมถือเนี่ย อันเนี้ย ผมบอกไปแล้วนะ ใน อ่าด่าน ที่ก่อนจะได้นะ อันเนี้ยต้องซื้อมานะ ผมตัดสินใจทั้งๆที่เราไม่ซื้ออ่ะ ไอ้ไม่ใช่ไม่ซื้อ อ่า ไม่รู้ภาษา ว่าอ่านแล้ว ความหมายจะยังไงแล้วค่อยเดินมา ใช้ อ่า การคาดเดา เอ่อ มันเลยเนี่ย มันทีเดียวมันเกือบเต็มเลยนะ เออ เห็นป่ะ ถ้าตัวอื่นฮิวสองที แต่เพิ่นว่าเจอตัวนี้ไปทีเดียวทีเดียวเลย เขาไปสู้มัน โคตรหน้าแล้ว เกือบตาย นี่ ตายไหม นิดเดียว แล้วก็ใช้ธนูเข้าไปยิงเลย ไม่รู้ที่ธนูยิงเข้าบอกธนูดิแกเออ เอาเลเวลมาก เพราะหลังๆมันมีแค่สองตัวนี้ที่แบบ ตีมอนเยอะๆเลยอ่ะ ย่า ตายแล้ว โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วถามว่าถ้า เล่นเกมนี้จบแล้วจะเล่นอะไรต่อก็ก็ มันก็ยากนะ ไอเกมอะไรผีอ่ะ ยี่สิบสี่ด่านต่อไปนะครับ คือ มันก็ยังไม่รู้อ่ะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่นนะ โอเคครับ ไปก่อนแล้วครับ